สวัสดีครับผู้ชมครับนี่คือ Bank Story Live นะครับวิสัปดาห์นี้เจอกันบ่อยจังเลยอ่ะรอบแรกก็เจอกันวันเกิดแล้วก็รอบนี้ แต่กล้องระวังนิ้วเข้ากล้องด้วยนะฮะนิ้วอยู่ข้างบนนะฮะไอโฟนกล้องมันเยอะนิดนึงนะฮะระวังนิ้วเข้าด้วยโอเคเราจะมาเริ่มต้นทำอาหารกันวันนี้เราอยู่ในครัวนะฮะถามว่าบ้านใครอ๋อไม่ใช่บ้านตัวเองค่ะบ้านเพื่อนวันนี้เราจะมาทำกุนเชียงหมูอร่อยไม่ใส่ดินประสิวนะฮะแต่อาจจะใส่ดินเหนียวก็ได้เนาะใครจะไปรู้เนาะเพราะว่ามันน่ารักมากเฮ้ยเบาๆสิเดี๋ยวเสียงเข้าไลฟ์เราหมดเออไม่มีคนดูแน่เลยใช่ไหม สามคนเหรอมีคนดูด้วยเออดีๆสวัสดีนะทุกคนอ่ะเราจะมาทำกุนเชียงกันเริ่มจากสิ่งแรกเลยนะฮะก็คือการที่เราจะต้องแกะหีบห่อก่อนนะครับไม่ว่าจะห่อมาด้วยวิธีการใดก็แล้วแต่ก็เอาออกมาก่อน ที่หมดเลยป่ะ หมดเลยเหรอ
ไม่รู้
จริงเหรอ ซึ่งกุนเชียงที่ดีแต่ต้องพูดตรงๆคือแท่งจะต้องสวยงามได้รูปนะฮะเหมือนตราพันสุขนี้นะครับ ผลิตภัณฑ์เขาก็บอกว่ากินพันสุขสุขทุกวันนะฮะเราจะไม่บอกที่มาของการซื้อขายเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เราแต่ว่าวันนี้เราแค่อยากจะกินเขาวิธีการวิธีนี้จะทำไงอ่ะคุณคือใส่หม้อทอดในน้ำมันใช่ป่ะดีจังอ่ะแล้วเราต้องหั่นก่อนใช่ป่ะหั่นยังไงอ่ะเป็นแว่นเฉียงๆหรอ
แว่นแว่นเฉียงเฉียง
อย่างเงี้ยเหรอ
เย่เย่
อ่ะคุณมาดูใกล้ๆจะหั่นแว่นเฉียงๆอย่างนี้เหรอจริงเหรอ
จริง
อย่างเงี้ยเหรอ
อืม อย่างนั้นแหละ
อันนี้พูดตรงๆว่าไม่เคยไม่เคยทำอาหารมาก่อนเลยก็จะทำให้ดูว่าวิธีการที่เราจะทำอาหารในแบบที่ไม่เคยทำมาก่อนเลยเนี่ยมันไม่ยาก เอ๊ะหมาบ้านเพื่อนเห่าดังมากเลยนะ หมาบ้านเพื่อนเห่าแรงเห่าดังมาก แต่ว่าไม่ได้เพราะว่าเราใช้บริเวณบ้านเขานะฮะ นี่คือเอาจริงๆนะฮะ มาบ้านเพื่อนหลังเนี้ยไม่เคยเจอเพื่อนเลย หรือถ้าเจอจะเจอเพื่อนที่บ้านหลังเนี้ยน้อยมากพวกเราจะมีกุญแจบ้านและคีย์การ์ดบ้านเพื่อนแต่เราจะไม่มีโอกาสเจอเพื่อนเพราะเพื่อนจะดูแลลูกแล้วก็เอาลูกเข้านอนบ้างกล่อมลูกบ้างเล่นกับลูกบ้าง โอกาสเจอเพื่อนน้อยมากนะฮะฉะนั้นเนี่ยอ่ะก็เลยเป็นข้อสงสัยว่าวันนี้การที่มาอยู่บ้านเพื่อนเนี่ย มีระยะห่างเพราะว่าเพื่อนแทบจะไม่ออกมาเจอเราเลยนะฮะไว้ใจได้ไม่มีไทม์ไลน์ในการเจอเพื่อนนะฮะเพราะมาเนี่ยเปิดบ้านเองเข้าบ้านเองนะฮะออกจากรั้วบ้านก็ออกเองเพราะว่าเราทุกคนมีคีย์การ์ดและกุญแจบ้านเองนะฮะอาหั่นต่อ มีแต่เรื่องเพื่อนกับเรื่องอะไรที่ไม่ได้เกี่ยวกับกุนเชียงฉันหั่นเสร็จเลยเพราะว่าอีกฟากฝั่งหนึ่งนี่หม้อทอดล้างจะเสร็จอยู่แล้วเฮ้ยฉันหั่นเก่งนะนี่ ต้นแกว่าไปฉันหั่นเก่ง
อืมดีดี
ดูดิ ฉันหั่นเก่งนะ เออในฐานะคนไม่เคยทำมาก่อนฉันถือว่าฉันหั่นเก่งมาก คงจะได้แบบ จากเวลาเราไปนั่งกินตามร้านข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบอะไรอย่างนี้แหละ
อืม
แล้วมันก็เหมือนรู้ว่าเนาะว่าอ๋อมันเป็นเรื่องยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็พูดตรงๆนะว่าไม่เคยทำมาก่อน เออ เฮ้ยไม่ต้องมีความรู้ก็ได้เนาะ เอาจริงว่าเนี่ยการหั่นอย่างเงี้ยก็คือ ใครๆก็ทำได้ ภูมิใจทำไม <laughs> ฉันภูมิใจทำไม
นั่นดิ
ฉันภูมิใจเพื่ออะไรอะใครใครก็ทำได้ อ่าถ้าหม้อทอดเสร็จแล้ว กรี๊ดดังๆนะฮะเพื่อส่งสัญญาณว่าหม้อทอดเสร็จแล้ว
กรี๊ดเหรอ
ต้องกรี๊ดดังๆเพื่อจะได้บอกว่าหม้อทอดเสร็จแล้วจะได้เอาลงหม้อทอดกัน เอาเวลามันเหลืออย่างนี้ต้องทำไงอ่ะมันเริ่มเล็กลงอ่ะมันจะหั่นลำบากปะ
ลำบากต้องเฉียงเฉียง
แล้วมันจะยังไงมืออ่ะมือเอาไว้ไหมมือ
เอาไว้เอาไว้กล้อง
<laughs> มือเอาไว้
ไม่เอาไว้กล้องเลยเอาไว้กล้อง
มือฉันเอาไว้ไหม ก็ไม่เป็นไรก็เหลือท่อนใหญ่ๆไว้บ้างอ่ะ
อืม
เรากินหมดนี้กันจริงๆหรอ
สองอันสองอันเออสองอันพอ
เก็บเออ สสองสามอันพอ เนาะ
อืม
อ่ะคุณผู้ชมก็มาทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการมาปาร์ตี้บ้านเพื่อนเนี่ย เราไม่จำเป็นจะต้องแบบมีเพื่อนเยอะก็คือมีแบบประมาณหนึ่งมีเพื่อนที่พร้อมจะเจอกันหนึ่ง แล้วที่เหลือก็คือเลี้ยงลูกแล้ว ก็ไม่ได้เจอแหละ ก็คือเอาจริงๆว่าวันนี้ที่เรามาไลฟ์คือให้ทุกคนมั่นใจว่าเรามาเนี่ยตอนนี้มีคนอยู่ก็คือหนึ่งตากล้องสองเพื่อนล้างหม้อและสามเราเองหมดแล้วแล้วทุกคนเนี่ยยืนห่างกันอย่างน้อย หนึ่งจุดห้า เมตรอ่ะเดี๋ยวให้ดูระยะห่างนะอย่าให้เห็นคนนะให้เห็นว่าห่างกันแค่ไหน ห่าง ห่างมากอ่ะแล้วกลับเลยอ่ะกลับมาเลยนี่เราห่างกันมากฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้ว่าไทม์ไลน์วันนี้ไม่เกิดปัญหา นะฮะเพราะว่านอกจากเราสองคนไม่มีแล้วแล้วก็มีเสียงหมาข้างนอกไม่นับรวมนะฮะอืมมีใครเมนอะไรมาไหม ไม่มีมีคนดูไหม มีด้วยเหรอโอ้ตายละไลฟ์นี้ก็มีคนดูเนาะเก๋อะ ต้องไลฟ์บ้างไงเติ้ลฉันอยากมีสังคม
ดีดี ดีแล้ว
ฉันอยากมีสังคมมันก็เลยลองไลฟ์บ้าง อ่ะเดี๋ยวเราจะหั่น สักแค่นี้แล้วเดี๋ยวเราจะลงหม้อให้ดูแล้วว่าวิธีการแบบทอดด้วยหม้อทอดและน้ำมันเนี่ยมันง่ายแล้วก็ ถ้าอยู่บ้านแล้วไม่รู้จะปาร์ตี้อะไรปาร์ตี้กุนเชียงก็พอเพราะวันนี้เรามาด้วยแผนของการฉลองวันเกิดสามคนเรานะฮะแต่ขอเป็นบ้านเพื่อนเพราะว่าที่บ้านไม่มีครัว พอบ้านไม่มีครัวปุ๊บก็เลยต้องอาศัยว่าอ่ะนั้นขออนุญาตนะมาใช้บ้านเพื่อนหน่อยเธอจะเลี้ยงลูกเธอเลี้ยงไปเดี๋ยวฉันขอบริเวณนิดเดียวนะฮะก็เลยจะใช้บริเวณตรงนี้นะครับเขียงก็เขียงบ้านเพื่อนมีก็มีบ้านเพื่อนกุนเชียงก็กุนเชียงบ้านเพื่อนนะฮะไม่ได้มีอะไรเป็นของตัวเราเองเลยนอกจากรถที่ขับมาบ้านเพื่อนเท่านั้นเองที่ขับมาเองนะฮะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะเก็บสามอันนี้ไว้เป็นที่ระลึกให้เพื่อนเห็นละกันว่าเธอฉันเหลือไว้ให้เธอนะเออ อันนี้เดี๋ยวจะลงหม้อแล้วอ่าละ มาพร้อมไหม พร้อมไหม
สักครู่
เร็วๆเติ้ล airtime ฉันมีมูลค่า
อุ้ย
เร็วๆอ่าตอนนี้ก็ประกอบหม้อแป๊บหนึ่งได้ปะ
พลิกด้านให้มัน
ไหนทำไง มันต้องให้พอดีข้างล่างเหรอ
วาง อืมวางเฉยๆอะ
อ่ะคุณดูวิธีใส่ด้วยนะ หม้อทอดไร้น้ำมันก็จะมีล็อกของมันป่ะ ยังไงวอเตอร์วะ
วางเฉยๆเลยเพราะว่าค่าดันออกมาเฉย
อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะมาถือ
ไม่เอาไม่เอา
ทำไม เดี๋ยวมันหัก
นี่มันคือรายการฉัน ห้ามยุ่ง
อย่าวีน
มันจะลงล็อกได้ไงในเมื่อไอ้เติ้ลมันส่งมาแล้วมันก็อีรูล็อกนี้มันอยู่ตรงนี้มันต้องลงตรงนี้สินี่นี่ฉันเจอแล้วนี่นี่นี่
ๆอ่ะได้แล้วใช่ไหม
ไหนไหน
เนี่ยเนี่ยจริงๆถ้ามาคนไม่โง่ทำมันก็ทำได้ มันเหมือนถึงฉันเองนะไม่ได้ว่าเพื่อน <laughs> เดี๋ยวหาว่าบูลลี่เพื่อนเอาอย่างใส่ยัง
อืม เอายังเอาเลยอืม
ใส่เลยปะใส่เลยให้นะอ่ะวิธีการก็คือใส่ไปในนี้เลยนี่ ใส่ไปในนี้เลย มันก็จะคล้ายกับตากปลาสลิดหน่อยแต่ว่านี่คือการเอาลงหม้อทอดไร้น้ำมัน เฮ้ยแต่พูดถึงอ่ะ มันจะทำให้น้ำมันออกหมดเลยใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยดูเหมือนน้อยอ่ะเพิ่มหน่อยไหม
เอาแล้วแต่
เออมันดูเหมือนน้อยเดี๋ยว เดี๋ยวเพื่อน มันไม่อู้ฟู่เดี๋ยวคุณผู้ชมเห็นแล้วแบบเอ๊ะกินกันแค่นี้เหรอสองสามคนอะไรเงี้ย ต้องยืนห่างๆฉันมาเพราะว่าเดี๋ยวมัน social distancing เออห่างๆกันไว้ ไม่ได้ไม่ได้ ตอนนี้เราต้อง social distance นะ ต้องบอกก่อนว่าพวกเราเนี่ยอยู่ในนี้กันอยู่แล้วอยู่พัทยาแล้วก็วันนี้ก็อยู่ในเขตพัทยาเราไม่ไปไหนเลยอยู่พัทยานี่แหละให้คุณผู้ชมมั่นใจว่าเราไม่ไปไหนทั้งนั้นแหละ เนาะอยู่อยู่ในนี้
เดี๋ยว ไม่เฉียงแล้วน่ะ
ไม่เฉียงแล้วใช่ไหม <laughs> ล่าสุดหันเป็นเอ่อนี่แล้วนะไส้กรอกอีสานแล้วนะ
เฉียงเฉียง
ล่าสุดฉันหันเป็นไส้กรอกอีสานแล้วนะ จบกันดูซิ ความสามารถฉันในการที่ไม่ได้ร่ำเรียนมาในการเป็นเอ่อพ่อครัวหรือทำอาหารอ่ะพอแล้วพอแล้วพอพอพออ่ะเราจะจริงจังแล้ว มาเราจะทอดวิธีการก็คือนี่คุณผู้ชมใส่อย่างนี้
เกียร์เกียร์
เกลี่ยๆให้มันมีความแบบอ่ะเกลี่ยๆให้มันมีความห่างๆหน่อย
ไม่
<laughs> social distance เออเกลี่ยๆให้มันมีความแบบทั่วถึง เห็นไหมเนี่ยเราพยายามห่างกันเสมอพอเพื่อนเข้าใกล้ปุ๊บเราไล่ออกเลยอืมแล้วก็ดันเข้า ดันเข้าปุ๊บ
เปิดเปิด
เปิดเครื่องนี่คืออันนี้นะปุ่ม power คืออันนี้นะ วันนี้เราเลือกใช้ยี่ห้อ ลิมฟิป นะฮะ ลิมฟิปเป็นสปอนเซอร์เราเดี๋ยวเดี๋ยวลิมเออ ตกใจลิมฟิปเป็นสปอนเซอร์เราวันนี้แล้วคุณเอาเท่าไหร่
เอาน้อยๆเอาน้อย
อันนี้เหรออ่านห่าง เติ้ล social distancing นะ ห้ามใกล้กันเด็ดขาด เอาไหม
ๆอันนี้นี่
จบนะ นานไหมกี่นาทีอะสอง
เอากี่นาที
สามนาทีเหรอ
สามนาทีลอง ห้านาที
ร้อยแปดสิบองศาเลยเหรอ
มันได้เท่านี้
อ่ะพอแล้วพอแล้ว
มันร้อนไปปะ
ไม่ได้อะไรนะคือเราต้องห่างกันคุณผู้ชมเดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะทำไม
อ้าว
แบงค์โดดหนีโดดหนีคืออันเนี้ยชีวิตจริงเลยเราจะมี social distance นะฮะ อยากมาบ้านเพื่อนต้องมี social distancing เลย อ่ะแล้วที่เหลือเราก็จะเก็บเข้าตู้เย็นอ่ะมาดูตู้เย็นบ้านเพื่อนกันหน่อย นี่ นะฮะ พาทัวร์ตู้เย็นบ้านเพื่อนนิดนึงนี่ตู้เย็นบ้านเพื่อนก็จะประกอบไปด้วยน้ำดอยคำนะฮะมีไอศครีมมีนมโซเอ่อมีนมขวด มีเอ่อเครื่องปรุงใดๆเครื่องแกงก็มี น้ำจิ้มซีฟู้ดที่ น่าจะเก็บไว้ใช้ต่อ อืม แล้วอะไรอีกล่ะ มีเยอะนะของบ้านเพื่อนอ่ะ แล้วก็มีนี่ไงลูกชิ้นเหลือ <laughs> บ้านเพื่อนมีลูกชิ้นเหลือเนี่ยไง บ้านเพื่อนมีลูกชิ้นเหลือ มีน้ำเอ่ยอะไรเอ่ยนี่อะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะ
ลูกพุดไง
หรอพรุนจุยส์อย่างนี้
สันสวีท
เอาล่ะ คงจะไม่ได้เห็นหน้าตาของหลังเสร็จแน่เลยอ่ะใช่ไหมเพราะมันนานใช่ป่ะมันห้านาทีเลยเหรอ
อืม
ตอนนี้เพิ่งจะสี่นาทีมีคนดูป่ะเนี่ย มีเหรอ
สองคน
เขามาดูอะไรกันอ่ะ ดูอะไรกันอ่ะ
ทรงผมแก
ดูทรงผมที่สูงของฉันว่าตียังไงใช่ไหมอ่ะนั้นเราจะบอกทริคง่ายๆวิธีการตีสูงอย่างเงี้ยไม่ยากคือก่อนพอเราทำสระผมเสร็จใช่ป่ะเป่าให้แห้งพอเป่าแห้งปุ๊บเนี่ย เราจะเอาหวีอ่ะหวียีอ่ะหวีซี่เล็กๆอ่ะ ยีข้างในก่อน ยีเพื่อให้ข้างข้างในเนี่ยมันยกโคนให้หมด มีภาพออกป่ะยกโคนหมดปุ๊บเหลือข้างหน้าใช่ป่ะ ข้างหน้าให้อย่างนี้นะฮะก้มแล้ว มันจะห้อยห้อยลงมาฮะให้เอา <laughs> อีเรื่องจริงให้เอามือเนี่ยปืดขึ้น ปืดขึ้นปุ๊บคาไว้แล้วสเปรย์บล็อกเลย นี่คือเรื่องจริงบล็อกนะฮะพอบล็อกเสร็จปุ๊บมันจะคาแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ แล้วพอตรงเนี้ยมันจะเหลือร่องนิดนึงเพราะว่ามันยีมันยีไม่ตลอดรอดฝั่ง เอาหวีอันเดิม นี่นะฮะหวีอันเดิมยีที่เหลือฮะมันขึ้นมาหนึ่งสองสามไล่เส้นเลยไล่เส้นเลย ก็จะเห็นว่าบนหัวเนี่ยเรียงเป็นเรียงเป็นเอ่อซีหวี <laughs> อะไรเอาตากล้องมืดแล้วต้องปิดไลฟ์แล้วแกไม่รอดูหน่อยเหรอฝีมือนี่จะเสร็จแล้ว อีกสองทีเสร็จยังอ่ะ
รอเขาเสร็จ
รอเสร็จ
อืมรอเสร็จแล้วค่อยถ่าย
เนี่ย เขาบอกให้รอเสร็จก่อน
ผมมาถือ
ไม่หมายถึงว่าเสร็จแล้วค่อยถ่ายต่อ
เอานี่มันไลฟ์ไม่ใช่วิดีโอ มีคุณผู้ชมคอมเมนต์มาไหม แล้วมีคนดูไหม มีคนดูแต่มีคนเม้น
บอทบอท
บอทบอทเม้นด้วยบอทช่วยเม้นด้วยจะได้รู้ว่าเราพูดคุยอะไรกันจะมาไลฟ์บ่อยๆแล้วต่อไปนี้ทำอะไรก็แล้วแต่จะไลฟ์ละดีไหมเราจะได้มีตัวตน
เอ้ยเล็กมาเปิดประตูให้หน่อย
ใครอ่ะ
เล็กมาแล้ว
ไหนอ่ะ
ได้ยินเสียงมั้ยครับ
นี่มาเปิด
เจ้าของบ้านก็ต้องมีมีกุญแจเองไหมเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านจะให้เราไปเปิดทำไมอ่ะ เปิดดูได้ตลอดเลยเหรอ
ระเบิดหนึ่ง
นี่คุณแม่มาคุณแม่สวัสดีค่ะ อ่ะเดี๋ยวมาดูซิอ๋อนี่นี่มาดูมันเริ่มสุกแล้ว นี่ เฮ้ยมันก็จะได้แบบอย่างนี้เลยเก๋ๆ
อืม
โอเคไปแล้วไปแล้วเจ้าของบ้านมา สวัสดีจ้า บ๊ายบาย stop stop
เสร็จแล้วเหรอ
เออ